สวัสดีครับ
เฮ้ยเอาเรื่องนี้ก่อน
เรียกผมไดมอนด์นะครับไดมอนด์เปียก
ไดมอนด์เปีย
เปียก <laughs> ครับผมไดมอนด์เปียก
เอาเรื่องนี้ก่อนดีกว่า
ครับ The School The School ครับ
บ้างเรื่องนี้
เรื่องนี้ เรื่องนี้บอกเลยว่าเป็นเรื่องที่ เขาเรียกไงดีอ่ะเป็นเกี่ยวกับว่าคนรวยกับคนจนเป็นแบบ privilege ว่าเป็นแบบว่าเขาเรียกไงดีอ่ะ เกี่ยวกับความเหลื่อมล้ำของสังคมอะไรอย่างเงี้ยครับเกี่ยวกับคนรวยกับคนจน
และเรานั้นก็เป็น
เป็นเราเรียกเป็นคนรวยแล้วกันครับเป็นคนมีตังค์อะเป็นคนมีตังค์เรียนในโรงเรียนดีอะไรอย่างงี้ใช่ก็มีแม่เป็นพี่แอฟครับผมมีพ่อเป็นพี่คริส อืม
พี่ชาย
พี่ชาคริสครับพี่ชาคริส
ปนดหรือเปล่าปนดตอนโตหรือเปล่า
เออปนโตโตหรือเปล่า
ใครนะ
คุณคือปนดตอนโตหรือเปล่า
ปนด
ลูกพี่แอฟกับพี่คริสไง
ลูกพี่แอฟกับพี่ชาคริส
เอาเหรอเอาไม่รู้
เฮ้ย
อันนี้ไม่รู้ อันนี้ผมไม่รู้นะฮะเออไม่รู้นะครับ
เฮ้ยอาจจะใช่หรือเปล่า เล่าให้ฟังหน่อยว่าแบบการแบบเป็นยังไงบ้างเรื่องราวแบบในเขาเรียกว่าอะไรอะ ลงรายละเอียดในเรื่องของ
ในเรื่องของตัวละคร
เออความเข้มข้น
อะไรอย่างเงี้ยแหละครับ ความเข้มข้นจริงๆเรื่องนี้เป็นบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่ จะเรียกว่าดราม่าก็ได้นะครับเป็นแบบดราม่าแอคชั่นอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะมีความแบบว่าเกี่ยวกับเรื่องที่มันเข้มข้นอ่ะผมบอกไม่ถูกเหมือนกันนะ
เออเออ
เออแต่ว่ามันเข้มข้นมากๆอ่ะ
อืม
อืมมันเข้มข้นในเรื่องของ เขาเรียกไงดีอะ spoil ได้หรือเปล่า เป็นทางด้านของแบบความรู้สึกอะไรอย่างนี้ของตัวละครครับ
อืมในเมื่อเรื่องนี้จบไปแล้วงั้นเราย้อนกลับไปก่อนหน้านี้
เพิ่งจบมาสักพักหนึ่ง
สักพักหนึ่ง ละครเวที
เรียกน้ำตา
อ๋อโอ้ยละครเวทีโอ้โห จบละครเวทีวันสุดท้ายอ่ะผมแบบร้องไห้เลยเพราะว่าที่เราร้องไห้เนี่ยคือเราแบบ
เออ
เรารู้สึกกับตัวละครด้วยแล้วเราก็คิดถึง mood ของแบบละครเวทีด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เป็นครั้งสุดท้ายที่เราจะได้เล่นรับบทเป็นเปียกแล้วใช่ ครับ
เป็นไงบ้างคะการแสดงละครเวที
ผม ถามว่าเป็นไงบ้าง ผมได้อะไรกับมันเยอะมากๆเลยนะครับ เกี่ยวกับแบบ skill ต่างๆ เราได้มีเพื่อนเพิ่มมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ เราได้แบบรู้จักคนมากขึ้น เราได้แบบ เขาเรียกเข้าสังคมได้ ง่ายขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ มันเป็นการฝึกทุกอย่างไปในตัวเลย ใช่ อืม
จะมีเรื่องต่อไปไหม
มีเรื่องต่อไปไหมละครเวทีเหรอครับ โอ้ อันนี้อาจจะถ้าสมมติไว้มีโอกาส ถ้าสมมุติว่าแบบว่าไว้มีโอกาสนะครับเอออย่างนี้ดีกว่า
ถ้าสมมติว่าได้เล่นอยากเล่นเป็นแนวไหน
ถ้าได้เล่นเหรอครับ
ถ้าสมมติได้เล่นละครเวทีอีกอยากเล่นแนวไหน
เรื่องต่อไปเรื่อง
อยาก เป็นแนวไหนตัวละครเรา
เราลองพูดลอยๆดังๆ
พูดลอยๆอะไรอย่างเงี้ยเพื่อแบบผู้ใหญ่ได้ยิน
อ๋อพูดลอยๆดังๆเหรอครับ
พูดลอย
อยากเล่นเป็นแบบว่า อยากเล่นเป็นตัวร้ายตัวร้าย
เฮ้ย
ตัวร้าย
ตัวร้ายที่รักเธอหรือเปล่า
ตัวร้ายที่รักเธออะไรอย่างนี้นะฮะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีแบบตัวแบบไหนบ้างอะไรอย่างนี้ครับ ใช่ใช่ชอบตัวร้าย
แล้วเพลงล่ะเป็นยังไง
เพลงตอนนี้นะครับก็ กำลังทำอัลบั้มอยู่เพลงที่4กับเพลงที่5เนี่ย plan ไว้ว่าจะปล่อยพร้อมกันเลยนะครับก็จริงๆก็ coming soon ครับก็ใกล้เข้ามาแล้วนี่บอกอย่างนี้ดีกว่า
spoil นิดนึงได้ไหม spoil
ก็เพลงที่4เนี่ยบอกเลยว่าเป็นเพลงแบบว่าแนวแบบ medium แล้วกันยังคงความเซ็กซี่ของไดมอนด์อยู่ อะไรอย่างนี้อะไรอย่างนี้ผมอยากให้ทุกคนนะครับรอติดตาม
โตแล้วอะเนาะเซ็กซี่ได้
ใช่ก็โอ้โหนิดนึงนิดนึงเป็นแบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะเวลาคนฟังเนี่ยก็รู้สึกเซ็กซี่ไปด้วยไง รู้สึกเซ็กซี่ขึ้นมาเหมือนเราฟังแบบเพลงเศร้าๆเราก็จะรู้สึกเศร้าใช่ป่ะฟังเพลงเซ็กซี่เราก็จะรู้สึกเซ็กซี่อะไรอย่างนี้
เดือดไหมเดือดไหม
ไม่รู้
เอ้ย
นี่
สักนิดนึงสักนิดนึง
<laughs> ไม่รู้ไม่รู้ อันนี้บอกไม่ได้อันนี้บอกไม่ได้
เหลืออีกป่ะเหลืออีกป่ะเหลืออีกป่ะ
นิดนึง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 
ก็ขยี้
เออ
นิดนึงไงแบบแฟนๆอยาก
แล้วเดี๋ยวถ้าอัลบั้มออกแล้วอ่ะคอนเสิร์ตอะ จะมี
จริงๆปลายปีนี้ก็ draft กันไว้อยู่นะครับว่าอาจจะต้องมี
แต่อีกไม่กี่เดือนแล้วไง
อาจจะต้องมีแต่ว่ามันเป็น draft ไว้ก่อนเราแบบเสนอไว้ก่อน
รับแรกมา
ถ้ามีก็คือดีมากๆเพราะว่าเราก็คิดถึงทุกคนเหมือนกันนะครับแฟนคลับเราก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมาสนุกกันเหมือนกันครับผม
ในเมื่อพูดถึงคอนเสิร์ตแล้วก็ต้องขาดไม่ได้เลยล่าสุดที่ไปขึ้นมา
ล่าสุด
การรวมตัวของ LAZ1
โอ้โห เฮ้ยพูดแล้วน้ำตาไหลได้ปะ การรวมตัวของ LAZ1 พูดแล้วน้ำตาไหลอันนี้พี่อู๋ นะฮะ ก็ fulfill มากๆในวันนั้นก็ คือผมเขาเรียกไงดีอะ คือผมก็คิดถึงเขาอยู่ตลอดนะคือเราก็เป็นแบบว่าเขาเรียกไงดีพร่ำเพ้อแล้วกัน เพ้ออยู่ในแบบเพ้ออยู่ใน X บ้างใน Instagram บ้างอะไรอย่างเงี้ยใน broadcast ครับเราก็แบบว่าคิดถึงพี่เขาบางทีเราก็ทักเข้าไปในกลุ่มบ้างอะไรอย่างงี้แล้วเราก็แบบว่า กลับมาขึ้น stage กลับมาขึ้น stage ด้วยกันมันก็ทำให้เราแบบ เอ้ย fulfill ดีใจมากๆครับ
ก็คือแบบดีใจที่แบบแฟนๆก็เฝ้ารอแบบสมมงเขาเลย
อ่า <laughs> ไม่หรอกครับเป็นมักเน่ยังเป็นมักเน่อยู่นะฮะ
เรียกว่าเรา
เวลาใครเรียกนี่ต้องเรียกว่า Diamond LAZ1 นะฮะนี่ <laughs> ครับ
เออแล้วอ่ะในเมื่อไม่ว่าเราไปเติบโตที่ไหนก็ตามแต่พอเรากลับมาอยู่ใน LAZ1 นั้นเราก็ยังคงเป็นแบบ
ระวังค่ะ
น้องเล็กเสมอ
ครับ
แล้วเป็นไงได้กลับมาเจอเป็นต่อ
จะเป็นต่อ
กลับมาเจอเป็นต่อไง
อุ้ยไม่เรา
ห่างหายที่สุดแล้ว
อะไรนะฮะ
เพราะว่าห่างหายจากเราที่สุดแล้ว
ใช่ก็คิดถึงนะเพราะว่า เขาเรียกไงดีอะ
อ่ะค่ะอ่ะแล้วเป็นไงเอ้ยได้กลับมาร่วมกับเป็นต่ออีกครั้งขึ้นเวทีกับเป็นต่อที่ไม่ได้เจอนาน
ครับ ก็เขาเรียกไงดีอะ ผมก็ให้กำลังใจเขาตลอดพอเขากลับมาอย่างเงี้ยเราก็แบบว่าเราก็เห็นเขาเหนื่อยเราก็แบบให้กำลังใจเขาบ้างอะไรเราก็ดีใจกับเส้นทางของเขาใหม่ๆอะไรอย่างงี้ด้วยครับ
เรียกว่า support กันเสมอ
ครับ
แล้วแบบเนี้ยถ้าเกิดว่าคอนเสิร์ตของเราอ่ะแฟนๆมีสิทธิ์จะได้เห็นอีกไหมซีนเนี้ย
ไม่รู้
เอ้ย
มีไหม
ไม่รู้ เอ๊
แต่เขาน่าจะเดี๋ยวคลิปนี้ออกเขาน่าจะบนกันอีกรอบนะ
เขาก็
หลังจากแก้บนกันไปแล้วเห็นนะ
แล้วเขาบ่นกันอีกนะอย่าท้าทายระบบ
เห็นการแก้บนนะ
เขาบ่นอะไรกันนะ
โกนหัว
โอ้โห อันนั้นอาจจะ แล้วแต่คนนะฮะอันนี้ อาจจะแล้วแต่คน ครับผม
ท้ายแล้วค่ะ ฝากทุกสิ่งทุกอย่าง กับแฟนๆหน่อย
ครับผมก็ปีนี้นะครับอยากให้ทุกคนนะครับติดตามอัลบั้ม D Color นะครับตอนนี้ก็ปล่อยไป3เพลงแล้วนะครับผมเหลืออีก4กับเพลงที่5นะครับก็ฝากด้วยนะครับในส่วนของเพลงสามารถฟังได้ทาง One Music นะครับแล้วก็เร็วๆนี้นะครับกำลังจะเปิดกล้องนะครับเรื่องซีรีส์ไม่ใช่กำลังจะเปิดกล้องนะครับซีรีส์เรื่อง The School นะครับผมอยากฝากทุกคนนะครับไปติดตามกันนะครับบอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยเดือดมากๆเลยนะครับของปีนี้ก็ฝากด้วยครับผม Diamond ครับแล้วเจอกันครับ